โอเคครับกลับสวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาอยู่ผมแล้วกับหายนะของมาเฟียนะ คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบเลย เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม วันนี้จะบวกเยอะไหม ไปดูเลยนะมาเฟียจะโดนเราถล่มไหมโอ้โหคูณร้อย ผมตาฝาดหรือเปล่าคูณ10หรือคูณร้อยเนี่ย ดอกแรก เอาเรื่องจัดนะ เบอร์เมกะไปยี่ จัดไป675นะครับผมหรือ675นั่นเองเด้อ เอาเรื่องนะ ไปกันต่อ จะสวยงามไหม มาดีครับ สวยงามคูณ10เอาเรื่องจัด เรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะไม่ธรรมดานะครับผมหวานเจี๊ยบเลย216นะ เราลองซื้อฟรีดูดิจะโดนหรือเปล่านะ ลุ้นกัน จัดไป15ทีขำๆเริ่มกันเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา ไปจัดไป จะสวยงามไหมจะสวยงามไหม ไม่มานะ มาดีครับดอกแรก จัดไป คูณ10ไปอยู่ไปกันต่อ มาเปล่าจะมาเปล่า7ทีสวยงาม เฮ้ย น้อยไปเปล่าชาย อีก4ทีนะโอ้โห ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย อย่าปล่อยให้คอยเกอร์ดิพี่ โอ้บ้าไปแล้ว ยังไงเนี่ยอีก2ทีแล้ว มาดีมาดี เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว สวยงาม โอ้โหไม่มาแน่เลย ไม่ยอมนะไม่ยอม ต้องแก้คืนนะพี่ๆนะ ต้องเจอหัวใจใหญ่กว่าตับจัดไป มาดีวะ มาดีวะ น้อยไป น้อยไป จะสวยงามไหม จะสวยงามไหม เอาหน่อยเฮ้ย เอาหน่อย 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 มาดีวะ ซื้อฟรีไม่โดนนะ ปกติน่าจะโดนนะ บวกไป ยับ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 บอกเลย มาเฉย โอ้โห ขอบใจเธอมาก เอาเรื่องนะ 3,640 นะ โอ้โห จัดไปนะ โอ้โห อีกสักดอกนะ มาเปล่า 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 มันต้องแบบนั้นวัยรุ่น จัดไปดีวะ จะให้เสียชื่อ เอาวะ เป็นไงล่ะจ๊ะ เด็กมันเอา เด็กมันเอา สวยงาม รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะพี่ๆนะ ไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบเด้อ ยาวไป ยาวไปนะ โอ้ย มาไงวะนี่เค 20,304 โอ้โห บ้าไปแล้ว โอ้ หวานเจี๊ยบเลยคืนนี้ โอเคครับพี่ๆ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ พอไงก็ฝากกดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปด้วยเด้อ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบเลย